สวัสดีค่ะ
พี่พี่ ETC เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ ไปยังไงมายังไงถึงมาร่วมงานกับ The Parkinson คะ
เพลงนี้ก็จริงๆ ETC เรามีรายการ ETC ชวนมาแจม
จ้ะ
ใน YouTube แล้วก็เรามี
ค่ะ
guest เนี่ยเป็น The Parkinson ตอนหนึ่งครับ
อือฮะ
ค่ะ
แล้วก็มันเป็น EP ที่แบบเฮ้ย work มากรู้สึกว่าเคมีมันเข้ากันมากอะไรเงี้ย
มันดีมาก เออล่องเสียงพี่กับล่องเสียงคุณพี่เขา
ใช่มันแบบเป็นร่องที่แบบพอเล่นด้วยกันแล้วมันแบบมัน
เออเออ
มันใช่
อินฮะมันอิน เราก็เลยแบบ
มันต้องไปต่อ
เออ
ชวนเข้ามาในคอนเสิร์ตใหญ่ ETC
อ๋
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคอนเสิร์ต
อ
ETC ชวนมาแจมครับ
จ้าจ้า
เราก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยไหนๆ2
อ่าฮะ
เดือนก่อนที่จะคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยเรามาทำเพลงด้วยกันสักเพลงดีกว่า
ครับ พี่มีเวลาแค่2 เดือนพี่ทำเพลงกันเลยเหรอฮะ
ใช่
ฮะ
<laughs> มัน
พี่สามารถทำเพลงได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ไม่ สองเพลงที่ก่อนคอนเสิร์ตใหญ่ไงแต่เราทำก่อนหน้านั้น
อ่าฮะ อ๋อเออ
จ้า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 เออแล้วที่มาเพลงนี้ล่ะคะมาได้ยังไง เมื่อไหร่จะบอก
ที่มาเพลงนี้ ก็จริงๆเราก็นัดคุยกับน้องการพากินสันนะครับน้องการก็เป็นคนเขียนเนื้อทำนองมาแล้วเราก็มาทำดนตรีด้วยกัน
อ่าฮะ โอ้
อ๋
เหรอ
ใช่
อ
พี่โซ่ช่วยอะไรไหมคะเรื่องนี้
<laughs> ช่วย
เพลงนี้
ช่วยกันครับ เราก็เวลา
ช่วยกันช่วยกัน
ทำเพลงเราก็จะไปสุมกันอยู่ห้องอัดบ้านพี่
อ่าฮะ
ใช่
หนึ่ง
อ๋
จะมาอยู่บ้านพี่
อ๋อ
อแต่เมื่อกี้หนูเห็นพี่มินกับพี่โอเล่ยืนเฉยๆนะคะ
ลุยกัน
ให้
<laughs> วัน
ทำอะไรพี่
จังหวะให้จังหวะอยู่
เมื่อกี้พี่ทำอะไร
นี้เป็นคอรัสนะว้า
อ๋อ
เออ
วัน
เออ
เออเออ
นี้เรา
หนูเห็น
เออ
ไม่ได้ขนมากันทั้งวง
พี่บี อ๋ออุปกร
เลยเป็นเวอร์ชันพิเศษเป็นเวอร์ชันพิเศษ
ณ์
ค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากเห็นแบบจัดเต็ม
จัดเต็มครับ
จะต้องไปเจอกันในคอนเสิร์ต
ใช่
ซึ่งคอนเสิร์ต ETC นะคุณผู้ชมค่ะไปเลยที่ทุกคนต่างบอกว่าไปดูแล้วก็อยากดูอีกแบบเรื่อยๆเพราะว่าคุณภาพมากๆเออ
ขอบคุณมากปีที่แล้วนุ้ยก็ไปดู
ใช่
ยืนเย้ยวเย้ยวอยู่ข้างหลัง
ถูกต้องสนุกมากแล้วปีนี้ล่ะคะพี่มีอะไรพิเศษ
ปีนี้ ก็ปีนี้เป็น ETC ชวนมาแจมคอนเสิร์ตมันก็จะมีความพิเศษก็คือแขกรับ้เชิญที่จะมานี่แหละ
ค่ะ โอ
โห
ครับ
ค่ะ
เราก็ได้เชิญแขกรับเชิญต่างๆมาก็จะมีนี่ The Parkinson มาแน่นอน
ค่
อ่าฮะ
แล้วเรามี
ะ
มี
พี่ป๊อตโมเดิร์นด็อก
ค่ะ
แล้วก็มีไทม์ไทยครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีน้องโอ๊ตปราโมทแล้วก็มีโบกี้ไลออนครับเป็นหนึ่งสาวในงานนี้ครับ
ว้าว
แล้วความพิเศษนอกจากศิลปินที่มาแจมมีอะไรอีกไหมคะ
ก็เราจะแจมเพลงของก็เป็นเพลงของศิลปินแหละแล้วก็
อือฮึ
จะได้ฟังเพลงในเวอร์ชันใหม่ๆกัน
ค่ะ
ที่แบบมา rearrange กันใหม่
ใช่
เจอกันยังไงจองบัตรที่ไหนคะพี่
ก็จองบัตรได้ที่แอปพลิเคชัน The Concert ครับ
ครับ
ก็คอนเสิร์ตมีวันที่ 6 กันยายนที่
ใกล้แล้วนะ
UOB Live ครับ
อ่าฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนบอกว่าก็ไปซื้อบัตรไว้แล้วแหละแต่ยังพอมีอยู่
ครับ มีอยู่ครับ
สำหรับบัตร
ค่ะ
มีอยู่ครับ
นั่นเองนะ
เออ